ตอนนี้นะคะอยู่ที่หน้าวัดใหญ่ชัยมงคลอยุธยานะฮะอันนี้เป็นที่จอดรถ วันนี้พามาดูบรรยากาศของร้านก๋วยเตี๋ยวเรือวัดใหญ่นะ ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือวัดใหญ่ซึ่งเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกนะที่อร่อยนะแล้วเขาก็มีหลากหลายเมนูนะแต่ที่ดังๆของเขาก็วัดใหญ่ไก่ฉีกนะฮะชื่อร้าน ภายในร้านนะบริเวณของร้านก็มีที่นั่งเยอะนะ อยู่หน้าวัดใหญ่ชัยมงคลเลยนะฮะ เวลาเปิดของร้านนะฮะเขาเปิดเจ็ดโมงนะฮะแล้วก็ปิดห้าโมงเย็นนะฮะ เราจะเลือกที่นั่งตรงนี้นะ ก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะฮะก็ที่นี่ก็จะดังก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกนะฮะ กี้เราสั่งก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกแล้วก็แดงโซดานะจริงแล้วเขาก็มีเมนูเยอะนะแต่ว่า เรายังไม่หิวนะพามาดูบรรยากาศของร้านนะก็อยู่ติดริมถนนอย่างนี้นะ อันนี้เป็นวุ้นเส้นไก่ฉีกน้ำใสนะฮะ เขาก็มีเมนูหลากหลายอยู่นะมีทั้งต้มยำมีทั้งน้ำตกกันนะ อิ่มแล้วนะฮะ ก็ราคาแปดสิบบาท เดี๋ยวจะพาไปเดินดูบรรยากาศของวัดใหญ่ชัยมงคลหน่อยนะ อันนี้ก็เป็นมีร้านขายของอยู่ใกล้ๆโรตีกรอบนะฮะ พาไปดูบรรยากาศของวัดใหญ่ชัยมงคลหน่อยนะ ก็อร่อยดีนะฮะ ก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกหน้าวัดใหญ่นะ อร่อยนะ ราคาแปดสิบบาทนะค่าเสียหายเมื่อกี้นี้นะฮะ อันนี้เป็นเสน่ห์ของอยุธยาก็ตรงนี้นะ วัดแล้วก็รถกระป๋อน้อยนะฮะ ก็มีของขายนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของที่ระลึกนะฮะ คนไทยเข้าฟรีนะคะถ้าต่างชาติก็ยี่สิบบาทนะฮะ วิหารพระนอน นี่นะฮะวิหารพระนอนนะฮะ สวยมากเลย ตรงนี้ก็ไหว้พระในพระอุโบสถนะฮะ เราจะพาเดินไปดู ตรงเจดีย์นะฮะ นี่นะฮะพระเจดีย์วัดใหญ่ชัยมงคลนะฮะ ห้ามนั่งห้ามปีนนะ เนี่ยนะความสวยงามของวัดใหญ่ชัยมงคลนะฮะ ก็โอเคนะคะกับบรรยากาศของ ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกที่อยู่หน้าวัดใหญ่ชัยมงคลนะแล้วก็พามาเดินดูบรรยากาศของวัดใหญ่ชัยมงคลด้วยนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ